วันนี้ Good Work พาเที่ยวนะคะ เรามากินพิซซ่ากันค่ะ เป็นพิซซ่าเตาถ่าน เป็นร้านน้องใหม่เพิ่งเปิดเลย วันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้ค่ะไทเกอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกว่าว่ากระบวนการทำพิเศษยังไงพิซซ่าของที่นี่
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ก็ชื่อฟิล์มครับชื่อเล่นครับ
ค่ะ วันนี้ขอถามนิดนึง เห็นบอกว่าเป็นพิซซ่าเตาถ่าน พิซซ่าของเรามีความแตกต่างจากพิซซ่าร้านอื่นๆยังไงคะ
คือพิซซ่าเราเนี่ยเริ่มต้นเลยครับอย่างแรกเลยคือชีสกับแป้งเนี่ยคือเราจะนำเข้าเข้ามา โดยจะมีความพิเศษ
ร้านเป็นแฟรนไชส์ที่มีชื่ออยู่แล้วด้านพิซซ่าแล้วมาเปิดที่สุรินทร์
ครับ ใช่ครับแล้วเปิดสาขาที่สุรินทร์ครับเป็นสาขาแรกเลยที่เดียวที่แรกครับ
สุรินทร์อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่ใช้เตา
เตาฟืน
ใช่ครับ <laughs> เราใช้เตาฟืนครับ
ค่ะ แล้วพิซซ่าใช้เตาฟืนกับที่เขาใช้เตาที่มันเป็นเตาแก๊สนี่มันให้ความแตกต่างของรสชาติพิซซ่ายังไงบ้างคะ
มา มันจะถ้าเป็นเตาฟืนเนี้ยครับมันก็จะได้อาจจะความหอมอะไรเงี้ยครับ
หอม
ครับมันจะมีความหอมกลิ่นอะไรอย่างนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ของมันจริงๆก็พิซซ่าทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้เตาแก๊สเตาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเพื่อการควบคุมง่ายแต่ว่าเสน่ห์ความหอมอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันกลิ่น
ใช่ครับจะสะดวกสบาย ใช่ความ กลิ่น จะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ ก็คือพิซซ่าที่นี่เป็นเตาฟืนเพราะว่าเมื่อกี้อะค่ะเห็นน้องเขาไปเก็บฟืนแบบสดๆเลยอะเป็นฟืนแบบท่อนฟืนเลยอะแล้วเอามาใส่ที่เตาค่ะแล้วมีหน้าอะไรบ้างคะ
ใช่ จะมีตอนนี้ก็หน้าที่ฮิตๆกันที่ลูกค้าสั่งบ่อยจะมีฮาวาเอียนผักโขมครับ
ค่ะ
ซีฟู้ดนี้ลูกค้าจะสั่งกันเยอะครับ
โอเค วันนี้เมื่อกี้สั่งไปสามหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน ศึกษามาก่อนตอนก่อนมาเขาบอกว่าเป็นแฟรนไชส์เพิ่งมาเปิดเป็นร้านดังมาก่อน
ใช่ครับใช่แล้วจากเชฟเลยเชฟ จะ เขาจะสอนเรา
สอนการทำใช่ไหมคะก็คืออร่อยเหมือนต้นฉบับก็คือมากินที่ร้านก็อร่อยเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ
ทุกอย่างใช่ครับถ้า ใช่ใช่ครับ ทุกอย่างจะเป๊ะอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง
ค่ะแล้วปกติถาดหนึ่งเวลาเข้าไปในอบอะค่ะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเสร็จหนึ่งถาดคะ
ก็ ตอนนี้มันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเตาเลยครับแล้วก็
ค่ะ
ไฟหน้าเตาแล้วก็อุณหภูมิพื้นข้างล่างครับ จะต้องสัมพันธ์กัน อุณหภูมิก็จะให้ดีต้องเป็น280องศาขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับจะอุณหภูมิจะสูงไง
ค่ะ ค่ะแล้วประมาณกี่นาทีถึงพร้อมเสิร์ฟอะคะ
ครับ ประมาณ 8 ถึง 9
8 ถึง 9 นาที
ไม่เกิน10 นาทีประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรอทานดู เมื่อกี้มีเสิร์ฟไปแล้วถาดหนึ่งซึ่งน่ากินมากแบบชีสเยิ้มๆเลย ถามนิดนึงมีโปรโมชั่นไหมตอนนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่มีโปรโมชั่นไหมคะ
โปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็ถ้าลูกค้ามานะครับถ้าเช็คอินที่ร้านเราจะเพิ่มชีสให้ฟรี
โอเคได้ชีสเดี๋ยวไปดูกันว่าชีสจะยืดแค่ไหนนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ไปตามไปกินค่ะ